เราลองมาแต่งประโยคดูนะคะ ฉันหิวข้าว ฉันต้องการอาหาร คำว่าฉันก็คือ I หิวข้าว hungry I am ใช่ไหม พอ hungry เป็น adjective นะคะ ต้องใช้กับ verb to be I am hungry ฉันต้องการอาหาร ฉันก็คือ I I เลยคะ I need food ถ้าเราต้องการจำเป็นแบบนี้นะคะ เป็นความต้องการที่จำเป็นนะ ใช้ need นะคะ I need food ฉันปวดหัว ฉันต้องการยา อะไรคะ I have ปวดหัว I have a head ที่หัวนี่แหละนะคะ ache อ่านรวมกันเป็น headache I have a headache ฉันต้องการยา I need medicine ฉันหิวน้ำ ฉันต้องการน้ำ ฉันหิวน้ำก็คือ I am thirsty คำว่า thirsty หมายถึงกระหายน้ำหรือหิวน้ำของเรานั่นแหละนะคะ I am thirsty I have thirsty I need น้ำค่ะ I need some water ใช้ water เลยก็ได้ หรือว่าจะต้องมี some นะคะ เพราะตำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ของเหลว